ครับ โอ้บ่โดนครับ โดนครับ6 มิลครับ ไม่จำ โอ้เกือบหลุดครับ อย่า นะครับ ครับยาง6 มิลนะครับสีส้มนะครับยิ่งปลาคอนะครับ มา ยิ่งเจ้าหัวนะครับ <laughs> ดิน สิรุดครับมันสิรุด เก็บก่อน พอครับพอน้อย โอ้โหเด็ดจริงๆครับ โคตรแม่นครับ หัวอย่างเดียวครับคุณครับ จวดเลย โหดโหดมาก ครับยาง6 มิลสีส้มนะครับตัวแรกนะครับ ครับสีส้มเดี๋ยวยี่ห้อยังครับเดี๋ยว กลับไปบ้านนะครับจะไปบอกนะครับ เดี๋ยวยางมาอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวสิมาบอกว่าใส่ยี่ห้อยังนะครับ สมัครยางร้านผมนะครับจะเป็นยางยี่ห้อนะครับว่าเป็นยางแบบ เป็นเกรดนะครับสังเกตมั้งเลยครับผู้ใดสิซื้อยางร้านผมไปนะครับยางผมสิบ่ค่อยงอนะครับบ่บิด บ่งอนะครับ ยางผมสิบ่บิดบ่งอคือร้านอื่นนะครับ แล้วครับนี่ เมื่อกี้กล้องมันแบตเบิดนะครับกล้องอยู่หัวแบตเบิดนะครับก็เลย ว่ามันแบตเบิด memory เต็มนะครับถ่ายไว้ทีเดียวนะครับก็ยิงมาเลยนะครับ นี่ครับ งามอัคคีนะครับ ตัวหมานนะครับ สุดยอดเลยครับ งามสุดยอดเลยนะครับ กับงามอัคคีนะครับ รอกตัวเก่านะครับ ครับ ช่อนสี่นะครับ นิลอีก 2 4 6 8 9 ครับ ครับ สวัสดีครับ